สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดลุงพลนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาแทงเลขเด็ดตามในกลุ่มที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับ ก็คือกลุ่ม ไลน์ แอด samartpro นั่นเอง มีแอดมินหลายคนมากคอยวางหวยให้คุณอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยลาว หวยรัสเซีย หวยนิเคอิ จะได้ปังกับการแทงหวยทุกวันเลย ไม่ต้องคำนวณเลยนะคะ รอบนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็จะไปเริ่มแทงกันเลยนะครับ สองตัวบนรูดหลังนะครับ เราก็ใส่ตามในกลุ่มไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรวจสอบรายการนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องก็กดวางเดิมพันได้เลยนะครับ ก่อนรอบนี้จะหมด มารอดูกันนะครับว่าจะถูกหรือเปล่า กลุ่มนี้ปัง กลุ่มนี้ กลุ่มนี้สุดเด็ดแน่นอน รับประกันว่ารอบนี้ยังไงก็ถูกนะครับผม ซื้อเป็นตัวละสี่บาทนะครับ วางบิลเลยกดยืนยัน
Just really isn't my thing.
ผลมาแล้วนะครับ ถูกแบบปังๆเลย ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม กดแอดมาเลยนะครับ ก่อนกลุ่มจะเต็ม อย่าได้รอช้า ไลน์ แอด samartpro เท่านั้นครับ ที่นี่ที่เดียว หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ samartpro samartpro แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด samartpro